ทุกคนเคยสังเกตไหมครับว่าตอนที่เราดูพวกซีรีส์เกาหลีหรือว่าหนังต่างประเทศเนี่ยตอนที่เขาทำกับข้าวอ่ะไข่ที่เขาใช้อ่ะทำไมมันถึงเปลือกสีขาววะตัวตอนแรกอ่ะผมก็ไม่ได้คิดสงสัยอะไรหรอกผมก็คิดว่ามันคือไข่เป็ดเหมือนบ้านเราอะไรเงี้ยแต่ว่าความจริงอ่ะมันคือไข่ไก่ซึ่งการที่เปลือกไข่มีสีขาวเงี้ยเราก็ต้องย้อนกลับไปดูตั้งแต่ต้นกำเนิดของไข่เลยอะว่าไข่เนี่ยมันมาจากไหนโดยต้นกำเนิดของไข่เนี่ยผมก็จะให้ทุกคนเนี่ยลองคิดดูเป็นเวลา สามวินาที นั่นแหละครับต้นกำเนิดของไข่คงเดาไม่ยากหรอกนั่นคือพันธุ์ของแม่ไก่นั่นเองซึ่งไก่ที่ต่างประเทศเนี่ยพันธุ์ที่เขานิยมเลี้ยงเนี่ยก็คือพันธุ์เลกฮอร์นเว้ยและส่วนของประเทศไทยบ้านเรามันก็คือพันธุ์ไก่โรสไอแลนด์แดงแล้วทำไมต่างชาติเนี่ยมันถึงนิยมเลี้ยงไอ้ไก่พันธุ์เลกฮอร์นวะ แล้วนี้ก็คงจะเป็นคำถามต่อมาสำหรับใครหลายๆคนแต่ว่าผมก็ได้เตรียมไว้ให้แล้วสำหรับคำตอบที่ทุกคนอยากได้ โดยเรื่องเนี้ยมันก็ต้องย้อนกลับไปหาคนคนหนึ่งเว้ยที่มันชื่อว่าลูฟัสแชมเบลที่มันเป็นชาวอเมริกาคนหนึ่งอะที่มันเห็นว่าเออมันมีไก่พันธุ์หนึ่งที่อิตาลีอะโด่งดังมากเลยชื่อว่าเลกฮอนน่ะโดยแชมเบลเนี่ยก็เห็นว่าเออไก่พันธุ์เนี้ยมันมีศักยภาพสูงมากเลยในการผลิตไข่เราต้องเอามันเข้าอเมริกาเพื่อจะเพิ่มศักยภาพในการผลิตไข่ของอเมริกาไปหลังจากอเมริกาเนี่ยได้เห็นถึงความสามารถแล้วก็ศักยภาพอันสุดโหดของการผลิตไข่ของไอ้ไก่พันธุ์เลกฮอนเนี่ยอเมริกาก็เลยบอกว่าเราลองเอาไก่พันธุ์เนี้ยไป export ให้ต่างประเทศดูดิก็เลยแบบส่งไปที่แบบอังกฤษเดนมาร์กอะไรเงี้ยไอ้ไก่พันธุ์นี้มันก็เลยโด่งดังขึ้นมากเลยอีกทั้งเนี่ยว่าชาวต่างชาติบางคนหรือฝรั่งบางคนเนี่ยเขาก็ยังแบบนิยมที่จะกินไข่สีขาวเว้ยเพราะว่าเขารู้สึกว่ามันสะอาดกว่าไข่สีแบบบ้านเราอะ ใช่ไอ้ไอ้สีแบบบ้านเราอะมันเรียกว่าสีอะไรอะ สีไข่ใช่ปะเออนั่นแหละ สีสีไข่แบบบ้านเราอะแต่สำหรับเรื่องความสะอาดเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับฟาร์มนะว่าฟาร์มเนี่ยเขาดูแลไข่แล้วก็ส่งออกไข่ให้กับร้านต่างๆเนี่ยมันดีหรือเปล่าแล้วก็น่าจะมีคนถามต่อว่าเออแล้วไข่สีขาวเนี่ยในด้านของโภชนาการเนี่ยมันดีกว่าไข่สีแบบบ้านเราหรือเปล่าผมก็ตอบไปเลยว่ามันไม่ได้เกี่ยวเลยเว้ยเพราะว่าไข่มันก็คือไข่คุณค่าทางอาหารมันก็เหมือนกันเลยเออแล้วก็ไอ้ส่วนของไข่เยี่ยวม้าเนี่ยที่มันเป็นสีชมพูเนี่ยมันเกิดจากอะไรวะใครที่รู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะเพราะผมเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันอีกอย่างนั้นนี่คือสิ่งสุดท้ายที่ผมอยากจะพูดในคลิปนี้แล้วก็เป็นสิ่งที่สำคัญมาก คือไอ้ไข่สีแบบบ้านเรานี่มันเรียกว่าสีไข่ใช่ปะ ใช่แหละ